มาชมเบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายทำปฏิทินดาราช่อง 3 ประจำปี 2559 กันบ้างค่ะ เดือนนี้ค่ะหนุ่มตีเจมส์มานะคะ ควงสองสาวเลยค่ะ
ค่ะ
น้องแยมมาธิรา แล้วก็น้องแพทแพทริเซียนะคะ บอกเลยจับตาดูดีๆเพราะว่ามีท่ายากค่ะ
อ่ะ เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ชมกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่คือการเตรียมพร้อมก่อนถ่ายของหนุ่มเจมส์นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าวิดพื้นทำไมซิกแพคก็ไม่เห็นต้องโชว์ว่าเนี่ยใส่เสื้ออยู่แบบนี้นะคะ
เออ ค่ะ
แต่หนุ่มเจมส์เขามีคำตอบเขามีเหตุผลนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าทำไมถึงต้องวิดพื้นก่อน
ค่ะ
ไม่มีอะไรทำเล่นครับเลยวิดพื้นเล่นครับผม
ทำเป็นฟิต
ทำเป็นฟิตเหรอ
ทำเป็นหุ่นดีทำเป็นหุ่นดี
เพื่ออะไรทำค่าเวลาเฉยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วหนุ่มเจมส์ต้องเตรียมกำลังสำหรับการยกสองสาวค่ะ ที่เดี๋ยวกำลังจะได้เห็นนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องยกทั้งน้องแพทแล้วก็น้องแยมพร้อมกันในคราวเดียว
อ๋อเหรอคะโอ้
นี่แหละค่ะเป็นยังไง้คะ
โอ
ไม่ใช่ยกธรรมดายกแล้วต้องค้างเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องทำหน้าสบายๆ
<laughs>
เหมือนไม่หนักอะไรเลย
ให้สมกับคอนเซปต์ของปฏิทินเรียบหรูดูสบาย
ดูสบาย
<laughs>
<laughs> ดูสบายนะคะ แต่ว่าอันนี้จะสดใสด้วยค่ะ
ค่ะ
แข็งแรงจริงๆ
โอ้สองคนน้ำหนักร่วมร้อยได้ไหม
น่าจะได้ นี่นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งค่ะ ก็ยังคงความสดใสน่ารักเหมือนกันนะคะ ชุดนี้หนุ่มเจมส์ก็คงยังต้องโชว์ท่ายากอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ค่ะ
มีทั้งโดนศอก โดนเข่า โดนดึงหู นี่นะคะ นี่
โอ้เป็นภาพเบื้องหลังที่สนุกจริงๆนะคะ
ทั้งโดนดึงหูอันนี้ศอกอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้โดนเข่าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องโชว์ความแข็งแรงอีก
อ่า
เดี๋ยวมีอีกค่ะ
ค่ะ แต่ดูแล้วก็ได้อารมณ์นะคะ
<laughs> อารมณ์อะไรคะ
<laughs> อารมณ์สนุก
นี่
ร่าเริง
มีท่ายากเยอะเลยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ สดใสน่ารักจริงๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์กันดูนะคะ
นะคะวันนี้เซ็ตจะมินิมอลมากแทบไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่ก็จะเน้นเนื้อหน้าผมแล้วก็เสื้อผ้าให้ดูสดใสดูมีชีวิตชีวาค่ะ
ใส่เสื้อผ้าน้อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นี่ นี่เลย ไม่มีขนหน้าอกเลย
คือ ผมรับบทหนักอีกแล้วครับผมเป็นหนักเป็นถ่ายฉากบู๊ครับผม
โดนแกล้งด้วยโดนแกล้ง
โดนแกล้งโดนสารพัดโดนอุ้มโดนทับโดนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องอุ้มทั้งสองคนพร้อมๆกันครับ
โดนดึงหู
คุณผู้ชมนะครับ
สุดยอดมาก
นางเอกรุ่นใหม่นะครับ ทุกคน170อัพนะครับลองคิดดูลองคูณกันดูว่าน้ำหนักจะเลข4เลข5นะครับ คือแบบแต่ว่าสนุกมากครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้อุ้มแล้วก็ได้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ น้องแยมด้วยครับผม
ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่เจมส์ก็สนุก สนุกกว่าที่คิด เพราะว่านึกว่าพี่เจมส์จะเงียบๆไม่มีอะไรแบบไม่พูดอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วพี่เจมส์นี่พูดมาก <laughs> ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนทุกเดือนจะสดใสแล้วก็น่ารักมากค่ะ
พี่เจมส์พูดมากนะคะ170ที่เจมส์พูดนี่ไม่ได้หมายถึงน้ำหนักนะคะส่วนสูงค่ะแล้วก็ไปลองคำนวณน้ำหนักกันเอาเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักสดใสจริงๆค่ะปฏิทินดาราช่อง 3 ประจำปี 2559 นะคะเห็นเบื้องหลังกันอย่างนี้แล้วรอชมกันค่ะวางจำหน่ายวันพฤหัสที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะ
มีทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบตั้งโต๊ะที่ 7-Eleven ทุกสาขาค่ะ
ค่ะมิน่าล่ะเจมส์ถึงต้องวิดพื้นก่อนนะคะที่จะถ่ายปฏิทินชุดนี้เพื่
ตอนแรกอุบนะ
อเรียกพละกำลัง <laughs> ก็น่ารักดีนะคะ
ค่ะ